จากการที่ได้มาเริ่มต้นเพาะเห็ดฟางก็เกิดจากด้วยที่ว่าเราใจรักอาชีพนี้ค่ะ ก็เห็นชาวบ้านที่เขาทำสวนปาล์มสวนยาง เมื่อก่อนเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้ว ยางราคาฝนตกก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีราคาด้วย แล้วก็ไม่ค่อยได้กรีด แล้วก็ปาล์มที่แต่ก่อนลูกจะค่อนข้างเยอะ แต่หลังๆนี้จะไม่ค่อยมีลูกนะคะ ก็เลยทำให้ชาวบ้านขาดรายได้จากตรงนั้น ก็เลยด้วยที่ว่าเราใจรักงานนี้ก็เลยกลับมาเมื่อก่อนเคยซื้อแล้วก็หยุดไปเพราะช่วงนั้นทลายหายาก แล้วก็พักหลังนี้พอเริ่มมีทลายก็หันมาชักชวนชาวบ้านให้เริ่มมาเพาะเห็ดฟางกัน ซึ่งจากเมื่อก่อนราคาจะถูกกว่านี้ แต่ตอนนี้ด้วยสภาวะอากาศเห็ดจะออกค่อนข้างเยอะ แล้วก็ราคาก็จะสูงขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ มันก็เลยทำเป็นปัจจัยที่จะดึงดูดให้ชาวบ้านหันมารวบรวมสมาชิกแล้วก็คนที่ว่างงานนะคะ คนที่ว่างจากสวนมาเริ่มเริ่มเพาะเห็ดกัน ซึ่งจากที่ผ่านมารายได้โดยส่วนใหญ่ก็แทบจะแซงอาชีพหลักนะคะเอ่อตอนนี้ที่ซื้ออยู่รับซื้อก็จะมีตลาดรองรับ ซึ่งเราจะต้องการประมาณหนึ่งตันนะคะหนึ่งตันต่อวันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็รวบรวมสมาชิกที่ทำอยู่ส่วนใหญ่ก็ประมาณสิบกว่าสิบหรือเกือบยี่สิบแล้วค่ะ เกือบยี่สิบ ยี่สิบรายนะคะส่วนมากการลงทุนการลงทุนส่วนมากก็ถ้าเกิดเป็นรถเล็กก็ประมาณ สามถึงสี่พัน นะคะ แต่ที่เจอมาเกือบทุกเจ้าที่ประมาณ สองถึงสาม วัน เราก็จะคืนทุน แล้วก็อันนี้ก็ทำให้เป็นแรงดึงดูดที่จะทำให้ชาวบ้านเข้ามารวมตัวกันเพิ่มขึ้นค่ะทีนี้การเก็บก็จะเก็บเป็นช่วงกลางวันแล้วก็ไปรับซื้ออีกทีตอนเย็นนะคะ ตลาดที่รองรับอยู่ก็จะเป็นหลักๆภูเก็ตนะคะ ตลาดภูเก็ตทั้งจังหวัด แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปริมาณเพียงพอก็จะไปกรุงเทพส่งเครื่องไปกรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่ ซึ่งมีอีกที่หนึ่งก็คือแมคโครแล้วก็ซูเปอร์ชิปนะคะ ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณหกสิบกว่าถึงเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีไซส์เล็กรองลงมา เมื่อก่อนก็จะซื้อถูกกว่านี้ แต่ตอนนี้ราคา up ขึ้น แล้วก็ทลายก็เริ่มจะหาง่ายขึ้นกว่าเดิมค่ะ ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านก็ทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากที่ว่าเห็นจากรายได้ที่แต่ละคนได้ มีเจ้าที่ได้เยอะสุดนะคะ ก็เดือนหนึ่งเกือบแสนค่ะ มีจริงๆ แล้วก็ ที่ส่วนมากก็สองวันสองวันก็จะคืนทุน แล้วก็เป็นที่เป็นที่ อะไรเขาเรียกเป็นที่ชื่นชอบของชาวบ้าน เพราะว่าเขามีความรู้อยู่เดิมอยู่แล้วค่ะ แล้วก็แค่เรามาเริ่มตั้งกลุ่มเริ่มเริ่มแบบว่ารวบรวมมาทำส่วนมากก็กำไรครั้งแรกเนี่ยค่ะ จะได้จะได้ไม่ไม่ไม่ถือว่าเยอะไม่เยอะค่ะ แต่ว่าพอรอบสองรอบสามก็จะได้ขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าต้นทุนเราจากผ้าดำที่เห็นเนี่ยค่ะ ก็เราก็ใช้ได้จนกว่าจะขาด มันก็เลยลดปริมาณต้นทุนลง ซึ่งตอนนี้ มีคนสนใจเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เริ่มเอาทลายจากโรงงานเข้ามาได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมค่ะ ถ้าเกิดว่าใครหรือว่าชาวบ้านคนไหน อยากมีรายได้เสริมนอกเหนือจากรายได้หลักนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก ห้า สี่ สอง สอง รับซื้อทุกดอกแล้วก็รับซื้อหมดมีอุปกรณ์ครบค่ะ พร้อมที่จะลงค่ะ ขอบคุณค่ะ